เอานี่ไปกว่าเลยแม่ปูเอาตรงนี้เลยไปกว่า
บ่แม่นเฮาเฮ็ดไว้นี้ ใส่ลอกมัดลอก
มันลอก
ความหมายตัวนี้มันแม่นอยู่ไปเหี่ยวนั่นแม่นอยู่
ไปหิวมาแม่นอยู่
เออ พูดถึงว่า
ไม่ใช่ลอก
เฮาเฮ็ดใส่ลอกเอาลอกมัดใส่นี่
สองตัวติ ลอก
แล้วสิขันสนอกใช้แป้นพื้น จังสิดึงขึ้นท่านบอกครับบ่ต้องหันให้จังสันเอาเสียกมาขันสนอกใส่เอาเสียกมาคล้องแผ่นพื้นเอานี่สาวขึ้นเลยครับมันถึงได้
จังว่ามัดนั่นแหละนะมัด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 ลอก
อัน
ตัวนี้สมมุติซื่อๆเด่นบ่ได้เอาเด่น
คือพระเยนศาสตร์เฮ็ดเดียวนั่น
เออนั่นลอกเสียวลอกมาแขนนี่
แขนใส่
นี่นี่ห่วงแขนลอกลอกที่นี่
แต่ว่าให้หมอนี่เอาเอาเอาสมมุติ
บ่นี่ สมมุติสมมุติ
เอานี่กันนี่คือคือ
ต้องเอาเล็กใหญ่ก็นี่
อันนั้นก็ได้นะมันค่อยที่ใส่รอบก็ได้แล้วเกี่ยวไปสองรอบแล้วก็ยังบิด
ได้อยู่เนี่ยที่
ครับ
ตัวนี้ก็อยู่เนี่ยเอาไม้ไปใส่หยังงัดออก
มันจะเป็นข้อละง้อน่ะ
พ่นค้อนทุบออก
บ่อันนี้เอานี่เล็ก
เล็กสามเล็กสี่มาใส่
เล็กซี่พุ่นบ่
เตรียมตั้งหมองลอกรถแล้วไม่ต้องไปเกี่ยวใส่รถเลย
แม่น
ใส่ใส่ได้งานไม่ว่าไป
แซ่บบ่แซ่บบ่
แม่นบ่หั่นน่ะ
เกี่ยวแบบที่นี่เลยนะ